Very good กัปตันวาดรูปเรือเลยนะครับ กัปตันเร็วขึ้นนะเนี่ย กัปตันเร็วขึ้นนะครับ เรือสวยมากเลย สีฟ้าคือ light blue พูดสิคะ I like a light blue
อะ
boat
สีแดง
I like a light blue boat พูดใหม่ I like
I like
a light blue
a light blue
boat
boat.
Light blue boat คือสีฟ้านะคะอ่ะไอติมมาโชว์สีแดงสิคะ I like a อะไรคะ
I like a red boat.
โอ้อันนี้สีเหลืองพูดว่าอะไรคะ I like a สีเหลืองคือ
อะไร yellow.
I like a yellow boat อ่ะมีนามีนา I like อะไรคะ
I
I like อะไร
I like a red boat.
I like a red boat อันนี้ชอบสีชมพูพูดว่าไงคะ
I like pink boat.
I like a pink boat อันนี้ I like อะไรคะ
I like a pink boat.
I like a pink boat เขียนว่ารักพ่อรักแม่ด้วย อันนี้สีเขียวพูดว่าไงครับ I like a เขียวคืออะไรเขียว green I like a green boat อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้ชอบสีอะไรครับ สีอย่างนี่สีดำติสีดำคืออะไรครับ I like a
I like a I like a I like
สีดำคืออะไร
I like a black boat.
เออเก่งมากเลย สีดำคือ black boat พูดสิครับ I like a black boat
I like a black boat.
I like a black boat ไหนดูที่คนไหนชอบสีอะไรอีกโอเว่นโอ้โอเว่นหลากหลายสีโอเว่นชอบสีอะไรครับ I like อะไรครับ
I like
อ่า สีฟ้าคือ light blue light blue boat
Light blue boat.
อันนี้ชอบสีชมพูพูดว่าไงคะ I like a
I like pink.
I like a pink boat อันนี้ชอบสีฟ้า I like อะไร อันนี้ชา I like a น้ำเงินใช่ไหมคะ I like a blue ใช่ไหมคะ I like a blue boat blue boat คนนี้ผมสวยตัดผมน่ารัก ไหนปันปันชอบสีอะไรคะ
เขาชื่อปังปังค่ะ
I like อะไร
I like a
Blue boat ก็เชื่อชอบสีอะไรคะ I like a pink boat อ่าเออเขียนสวยทุกคนเลย พี่ชาก็เขียนสวย โอ้ไมตี้ก็เขียนสวยอ๋ออ๋ออ๋อเขียนสวยทุกคนเลย เชอร์ก็เขียนสวยไบเบิลล่ะไบเบิลโอ้ไบเบิลยิ่งสวยใหญ่เลย ไบเบิลวาดเรือสีน้ำเงินเออเด็กชายไบเบิล
ไบเบิล
ไบเบิลเร็วๆสองข้อแล้วเร็วอ่ะเรือสีเขียวเร็ว แล้วสีเขียวเรียกไข่มุกสวยไหม
สวย
โอ้สวยทุกคนเลยดำบูปลาฉลาม shark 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 เออสวยมากเลยเขียนว่าเร็วครับ สู้ๆนะครับ
เหลือสามข้อ
เร็วบิ๊กไบค์เร็วๆครับบิ๊กไบค์ก็ได้สามข้อแล้วครับเร็วครับ สู้ๆนะครับ
เหลือสามข้อ
เร็วบิ๊กไบค์เร็วๆครับบิ๊กไบค์ก็ได้สามข้อแล้วครับเร็วมุกลินได้สี่ข้อแล้วครับมุกลินสู้ๆครับ สู้ๆสีชมพู I like a ชมพูคืออะไรครับ
Pink boat.
I like a pink boat ชอบสีอะไรครับอ่ะเขียวสีเขียวอ่ะพูดสิครับ I like อะไรครับ I like อ่ะสีเขียวคืออะไรภาษาอังกฤษ
I like
เขียว
Yellow.
Green boat I like a green boat โอเค
A pink boat.
good like a
Yellow.
yellow boat ชอบสีเหลืองนะคะโอเค I like a pink boat อ่ะอันยองให้สิบอ่ะโอเค I a green boat พูดสิครับ
I like a pink boat.
โอ้สวยมากเลย เรือลำใหญ่สีเขียวสวยมาก สวยมากสวยมาก แล้วเอามือเดมาทำไมอะไรรู้ได้
พี่ลิงเลยค่ะ
ว่ารันเนี่ย I like อะไรคะ
I like a pink boat.
I like a pink boat ถ้าอย่าเอามือยื่นมามันจะเสียนะวิดีโอครูเสียนะคะ I like a pink boat พูดสิคะ
I like a pink boat.
เออ สวยมากเลยนะ I a red boat พูดสิ คะ
I like a red boat.
red boat ทำสีแดงแป๊ดหนูรักแม่หนูรักพ่อ โอ้ รักพี่รักน้องรักหมดเลย ไอติม
อันนี้ก็มี
โอ้ นี่ก็รัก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 หมดเลย I like blue boat
I like blue boat.
I like blue boat อ่ะโอเว่นชอบเรือสีอะไรครับ I like สีอะไร
I like
Light light blue light blue boat light blue boat นะ
like boat.
Light blue boat
Like blue boat.
โอเค.